ครับ สวัสดีครับ ก็มาออกกำลังกายตอนเช้าๆกันนะครับ วันนี้ ก็ลัดเลาะมาตามสวนป่านี่แหละครับ เนี่ยข้างหลังก็มี ใครเนาะน่าจะเป็น เพื่อนๆขี่รถไปทำงานนะครับ ครับก็ นี่เป็นบรรยากาศ สวนป่านะครับ เมื่อกี้ผ่านมาก็มีนก เกาะอยู่บนต้นยูคานะครับ นกแปลกๆนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ แต่ว่าเราถ่ายไม่ได้นะครับ เห็นเราใกล้ๆเขาก็หนีแล้วครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ไปออกกำลังกายด้วยกันครับ ครับ ช่วงนี้ก็ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพชรบ้านแพง ก็วันนี้ช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ช่วงท้ายปลายฤดูกาลก็ คิวงาน ค่อนข้างจะบางๆไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากมีการ บริหารจัดการนะครับใน ของหมอลำนะครับ ช่วงนี้ก็จะเห็น <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปออกรายการช่องทีวีทาง Workpoint นะครับ 3 รายการ นะครับ พวกเราแฟนคลับ FC ก็ตั้งตารอชมนะครับ ว่าจะได้ออกรายการวันไหนนะครับ นานๆจะได้เห็นน้องอิงนะครับ ออกรายการ ช่องทีวี ก็เป็นความสนุก ตั้งตาที่จะรอชมนะครับ แล้วก็ อยากเห็นน้องอิงนะครับ ออกรายการทีวี นะครับ หลังจากที่เราไปชม เวทีหมอลำ ที่ออก เดินสาย นะครับ ทั่วอีสานภาคกลางนะครับ วันนี้ก็จะได้รอชมน้องอิงทาง รายการทีวีช่องดังนะครับ ช่อง Workpoint นะครับ อาจจะ รายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับ รายการของลุงหม่ำนะครับ แล้วก็รายการ Lady Plaza นะครับ นี่คือ เป็นรายการใหญ่ๆนะครับ ที่ ช่อง Workpoint นะครับ ก็น้องอิงก็เป็นคนเก่งนะครับ การให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งรู้สึกว่าน้องเป็นคนพูดเก่งนะครับ พูดเก่ง เป็นการสัมภาษณ์แบบ สดๆอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็ตอบคำถามได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือความสามารถพิเศษของน้องนะครับ ครับเดี๋ยว เราคุยกันต่อครับ เดี๋ยวขี่จักรยานไปก่อนครับ ครับช่วงนี้บอสโจน้องอิงก็เดินสาย โปรโมทหนังกันนะครับ ก็มีเสื้อคายอ้อนะครับ ออกมาให้แฟนๆ FC ได้สะสม ได้เป็นกำลังใจ นะครับ ให้กับหนังเรื่องคายอ้อของบอสโจ น้องอิงนะครับ ก็มีขาย ที่ น้องอิงไปพบปะ FC นะครับ ภาพยนตร์คายอ้อ นะครับความหมายของคายอ้อนะครับ พี่น้อง FC ทางฝั่งภาคอีสานนะครับ น่าจะรู้จัก กันพอสมควรเนาะ ส่วนภาคกลางก็อาจจะ มันคืออะไรนะครับ ก็เป็นคำผสมกันนะครับระหว่างคายกับอ้อเนาะ ก็เป็นเรื่องของ ศาสตร์ นะครับศาสตร์ของ ศิลปะการแสดงนะครับต้องมีครูบาอาจารย์นะครับในการ นับถือเคารพบูชานะครับก็เป็นการ ปฏิบัติ ตามกฎ ของครูบาอาจารย์นะครับที่สืบทอดกันมานะครับ หากใครทำผิดกฎก็อาจจะต้อง พบกับ การ ลงโทษอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อ ความศรัทธานะครับ ก็เป็นหนังคายอ้อที่สร้างโดยหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็ไปให้กำลังใจ นี่คือรายการ ภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์เรื่องแรก ที่สร้างโดยหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจ ยมนินทร์นะครับผู้อำนวยการสร้าง ก็ ถือว่าช่วงนี้โปรโมทกันอย่างหนักนะครับก็คาดว่า ทำหนังเรื่องแรก ก็อยากให้ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อจะมี เรื่องที่2ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่า บอสโจนะครับบอสโจน้องอิงก็เป็นผู้นำ ในการสร้างสิ่งใหม่ๆของวงการหมอลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมี หมอลำ2คณะ2วงนะครับ บอสโจก็ แสดงให้เห็นนะครับถึงศักยภาพแล้วนะครับว่าการมีหมอลำ2วงสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ แล้วก็จะมี น้องใหม่ๆนะครับหมอลำวงน้องใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากวงอื่นคณะอื่นนะครับก็โดยการนำทีมของบอสโจนะครับเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบนะครับผม ครับมาลัยน้องอุ๋งอิงตอนนี้ก็มาลัยปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะครับ ก็1 ล้านแตกไปแล้วก็สุดยอดมากครับ ก็น้องอุ๋งอิง ก็เป็นที่รักของแฟนคลับ FC นะครับด้วยความเสมอต้นเสมอปลายนะครับ โอ้พูดผิดครับเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ด้วยน้องเป็นคน เป็น หมอลำนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ก็ ไม่ได้ ถือตัวนะครับว่าเป็นนางเอกนะครับ น้องเป็นคนที่ติดดินมากนะครับ ไปไหนมาไสก็ กินอยู่หน้าเซเว่นนะครับ หาอยู่หากินตามอยู่หน้าเซเว่น นะครับชีวิต น้องอุ๋งอิ๋งก็ เป็นที่รัก เป็นที่ ถูกใจของแฟนคลับ FC นี่แหละครับคือต้นแบบของหมอลำนะครับ คือ ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับที่แฟนคลับ FC จะให้การต้อนรับและเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจ ด้วยกำลังใจที่ล้นเหลือนะครับไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ จะทำภารกิจอะไรก็แฟนคลับ FC ก็ให้การสนับสนุน เนาะ ล่าสุดก็ หมอลำคณะ มุนอุยปุ้ยนะครับ ที่เปิดแล้วก็ปิดฤดูกาลที่1ไปนะครับ คนดูเกือบ 50,000 คนนะครับ นี่คือแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็ ถือว่าเป็น หมอลำต้นแบบ ของใคร หลายๆคนนะครับที่จะเข้าสู่วงการหมอลำ ก็ต้องดูน้องอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบนะครับเป็นที่จะจอดรถละเดี๋ยว เอาตรงนี้นะครับ วันนี้วิ่งสักหน่อยนึงนะครับ ครับวันนี้ก็จบภารกิจไปแล้วนะครับ1ชั่วโมงครับ ก็ดู ข้อมูลนะครับ ก็ วิ่งเป็นรูปตัว S นะครับ1ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมง5นาทีนะครับ ก็เดินยืดเส้นนะครับตอนนี้ เดินผ่านมาตรง ป่าหญ้าตรงนี้นะครับได้ยินเสียงจิ้งหรีดนะครับ เดี๋ยวเรา อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ครับ ยังไงก็เชิญชวน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ วันนี้บ่าวต่ายสายเลาะก็ได้เหงื่อนะครับนิดนึง ก็วันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ ที่ บ้านแพงนะครับมหาสารคาม ใครไปไม่ได้นะครับก็ ซื้อบัตรกลุ่มปิด ชมปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ สุดท้ายนี้ก็บ่าวต่ายสายเลาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับฝากกด ติดตามคอมเมนต์ ช่องบ่าวต่ายให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม